ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสุดยอดเป็นเหรียญทองแรกของทีมนักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ปี 2023 ที่ต้องบอกว่าทั้งลุ้นนะครับทั้งโกรธนะครับทั้งสุดจะสะใจครับกับเหรียญทองจากเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงครับน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ของไทยด้วยนะครับ นั่นนี่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับจริงๆในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าน้องเทนนิสเนี่ยยืนเป็นเบอร์หนึ่งที่หาคนมาแข่งยากมากแต่ครั้งนี้เราเข้าชิงชนะเลิศที่ประเทศจีนและพบกับนักกีฬาสาวเจ้าภาพนะครับก่อนแข่งก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอาจจะต้องเป็นเกมที่ยากหน่อยนอกจากเสียงเชียร์ความคุ้นเคยคุ้นชินในสนามแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอแน่ๆคืออาจจะมี อะไรบางอย่างในเรื่องของการตัดสินของคณะกรรมการด้วยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับเราเห็นน้ำตาน้องเทนนิสจากการแข่งขันนัดนี้นะครับเนื่องจากในยกสุดท้ายท่านผู้ชมครับเราต้องพลิกสถานการณ์นะครับหลังจากที่โดนคะแนน 6-0 และอยู่ดีๆกลายเป็น 23-0 และเป็นการไหลไป 23-0 แบบว่า งงกันไก่ตาแตกครับไม่ใช่แค่คณะ กองเชียร์ของไทยเท่านั้นเจ้าหน้าที่ไทยเท่านั้นแต่ต้องบอกว่าคนใครก็ตามที่กำลังดูการแข่งขันอยู่เนี่ยทุกคนตกใจหมดเพราะว่าทางจีนเนี่ยถ้าไม่ได้ออกอาวุธอะไรเลยครับอยู่ดีแต้มไหล6ไปเป็น 23 ครับโอ้โหณตอนนั้นต้องบอกว่าช่องแชทแตกครับคนไทยต่างก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่โกงธรรมดานี่มันโคตรอภิมหาโกงเลยนะครับ แต่สุดท้ายท่านผู้ชมครับ ในที่สุดน้องเทนนิสก็พลิกสถานการณ์ครับทีมงานเข้าไปประท้วงโค้ชเชเข้าไปประท้วงจนสุดท้ายต้องไปเริ่มต้นสกอร์ในเกมที่3ที่ 6-0 ซึ่งต้องบอกว่าก่อนเกม3นะครับเราเสมอกับจีนมา 1-1 เกม เกม3ได้เป็นเกมตัดสินใครชนะจะได้เหรียญทองทันทีหลังจากที่มีการประท้วงนะครับแต้มกลับมาที่ 6-0 และสุดท้ายน้องเทนนิสก็พลิกกลับมาเอาชนะได้นะครับในยกที่3ซึ่งน้องเทนนิสเนี่ยทำคะแนนไล่มาตีเสมอก่อนที่ 6-6 นะครับก่อนที่เราจะพลิกขึ้นนำ 9-6 คะแนนและจบเกมที่3ด้วยการเอาชนะ 12-9 คะแนนครับเป็นการป้องกันแชมป์เอเชียนเกมส์อีกหนึ่งสมัยของน้องเทนนิสนะครับเป็นการคว้าเหรียญทองแรกให้กับคณะทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ด้วยนะครับและนี่ถือเป็นแชมป์ ที่น้องเทนนิสเนี่ยจะเป็นการเล่นเอเชียนเกมส์ครั้งสุดท้ายส่งท้ายทีมชาติไทยด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อจบการแข่งขันพอมาเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้เราถึงได้เห็นน้ำตาของน้องเทนนิสที่พลั่งพลูออกมานะครับก็ต้องบอกว่า คำสัมภาษณ์ของน้องเทนนิสนิดนึงครับท่านผู้ชมครับหลังจบการแข่งขันเนี่ยน้องก็ เผยทั้งน้ำตาเลยครับว่าไม่คิดว่าจะได้เหรียญทองแล้วนะครับตอนแข่งในเกมที่3เขาบอกว่าถอดใจไปแล้วตั้งแต่โดนนำ 23-0 ครับแล้วก็ตอนนั้นในใจเนี่ยน้องคิดว่านี่เป็นเกม การแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตนะครับ โดยน้องให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ครับ ตอนแต้มขึ้นไป 23 คือถอดใจไปแล้ว ตลอดชีวิตที่แข่งมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นแต้มที่รัวขึ้นเร็วขนาดนี้มาก่อน หนูตกใจมาก แต่พอโค้ชประท้วงสำเร็จหนูก็รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น กับเวลาที่เหลือเพียงแค่นาทีนิดๆครับ แต่พี่ๆกับที่บ้านที่มาเชียร์ในสนามก็ทำให้น้องเทนนิสเนี่ยเขาใส่เต็มที่เลยใส่สุดๆไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะเอเชียนเกมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเทนนิสแล้ว พอทำได้ก็ดีใจมาก และน้องเทนนิสก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ดีใจที่คว้าเหรียญทองมาให้กับตัวเองได้ในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งสุดท้าย และดีใจที่คว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยได้ สำหรับแชมป์ครั้งนี้ของน้องเทนนิสครับก็ทำให้เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ 49 นะครับรวมทุกรายการ รวมถึงเป็นแชมป์รายการที่ 4 ในปีนี้ต่อจากการแข่งขันซีเกมส์ที่ประเทศกัมพูชาครั้งที่ผ่านมานะครับ แล้วก็การแข่งขันเทควันโดเวิลด์กรังปรี 2013 ที่อิตาลีนะครับ แล้วก็น้องได้แชมป์เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนครั้งที่ผ่านมานะครับ และนี่เป็นแชมป์เอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ที่เมืองหังโจวประเทศจีนครับ เป็นแชมป์รายการที่ 4 ของน้องเทนนิสในปี 2023 ครับ รวมถึงนี่ยังเป็นเหรียญทองจากกีฬาเทควันโดเหรียญทองที่ 6 ของประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์นะครับ หลังจากที่เจ้าแม็กชัชวาลขาวละออครับหยินสริตาผ่องศรีทำได้ในปี 2010 นะครับ จากนั้นก็เป็นชนาธิปซ้อนขำในปี 2014 และก็พานิพักษ์ที่ทำได้น้องเทนนิสเนี่ยเองครับที่ทำได้เมื่อปี 2018 ครั้งที่ผ่านมา รวมถึงทีมพุมเซ่ทีมหญิงทำได้ในปี 2018 นะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญทองที่ 6 ของเทควันโดในเอเชียนเกมส์ก็ถือว่า ยุคที่โค้ชเชเข้ามาทำเทควันโดไทยก็ทำให้เทควันโดไทยสามารถก้าวไปถึงเหรียญทองทั้งโอลิมปิก แล้วก็เอเชียนเกมส์ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญทองที่เกือบไปแล้วนะครับ <laughs> เกือบไปแล้วจริงนี่ถ้าไม่มีการถ่ายทอดสดหรือไม่มีแฟนๆติดตาม ช่องทางออนไลน์ต่างๆ มากมายขนาดนี้ ถ้าเป็นย้อนไปสัก 30-40 ปีก่อนเนี่ยเชื่อว่าเหรียญทองนี้เราไม่น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ถือว่ายังเป็นยุคที่โอเค มันมีความโปร่งใสอยู่พอสมควรทำให้เราสามารถติดตามอะไรต่างๆได้ครับ จากเหรียญทองของน้องเทนนิสนะครับณเวลานี้ 19:20 น.ครับตารางเหรียญทองของไทยก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 9 นะครับ โดยอันดับ 1 ยังเป็นของจีนเจ้าภาพที่ 32 เหรียญทองนะครับ ส่วนไทยอยู่ที่ 9 มี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง ถ้าเทียบกับอาเซียนตอนนี้อันดับ 1 อาเซียนเป็นอินโดนีเซียครับอยู่อันดับที่ 8 ด้วย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน แล้วก็ 4 เหรียญทองแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดหัว เหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็คิดว่า เหรียญทองของไทยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันถัดๆมานะครับ ส่วนผลงานนักกีฬาไทยชนิดอื่นที่น่าสนใจครับต้องนี่เลยท่านผู้ชมครับ กับการแข่งขันเทเบิลเทนนิสประเภททีมหญิงนะครับ ต้องบอกว่าทีมปิงปองสาวไทยเนี่ยคว้าเหรียญประวัติศาสตร์ใน กีฬาเอเชียนเกมส์ได้สำเร็จนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ ประเทศไทยสามารถคว้าเหรียญในกีฬาเอเชียนเกมส์จากกีฬาเทเบิลเทนนิสได้นะครับ ต้องถือว่าภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของนักกีฬาไทยที่ทำผลงานได้เป็นครั้งแรกกับเหรียญทองแดงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้จีนในรอบรองชนะเลิศ แต่ว่านัดรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ที่เราตัดกับเกาหลีเหนือก็ต้องบอกว่าโอ้โหเสียวไส้มาก แล้วก็เราเบียดเอาชนะแบบเฮกันทั้งประเทศจริงๆครับ แล้วก็นี่เป็น เหรียญ เทเบิลเทนนิส ประเดิมครั้งแรกในกีฬาเอเชียนเกมส์และคาดว่าอนาคตเราน่าจะมีเหรียญเอเชียนเกมส์เพิ่มนะครับ เพราะในอดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ กีฬาเอเชียนเกมส์หรือกีฬาเทเบิลเทนนิสเนี่ยทีมหรือประเทศที่ เขาเรียกว่า กวาดเหรียญทองหรือว่าครองตำแหน่งในการคว้าเหรียญตลอดก็จะมีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับ เกาหลีเหนือตลอดนะครับ นี่เป็นการเข้ามาคว้าเหรียญที่เยี่ยมยอดมากๆของทัพปิงปองสาวไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเราก็จะได้เชียร์นักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกีฬาไฮไลท์ต่างๆ รวมไปถึงกีฬาวอลเลย์บอลหญิงซึ่งเป็นกีฬายอดฮิตของคนไทยด้วยนะครับสาวๆจากชุดที่คัดโอลิมปิกก็จะเดินทางมาที่ประเทศจีนเพื่อล่าเหรียญรางวัลในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ต่อนะครับซึ่งท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเอาชุดหลักของวอลเลย์บอลมาแข่งด้วยนักกีฬาไม่ล้าหมดเลยเหรอเพราะว่าแข่งชุดเดียวมาตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าการแข่งขันเอเชียนเกมส์เนี่ยจริงๆแล้วเหตุผลอย่างหนึ่งคือการที่นักกีฬาเนี่ยจะได้รับเงินอัดฉีดหรือว่า เงินรางวัลจากการคว้าเหรียญจากกองทุนพัฒนากีฬาชาตินะครับ โดยเหรียญทองเนี่ยจะได้คนละ2ล้านบาทนะครับเหรียญเงิน1ล้านบาทและเหรียญทองแดง 500,000 บาทนะครับทีนี้หลายๆสมาคมกีฬาเนี่ยก็จะเลือกส่งนักกีฬาที่รับใช้ชาติหรือ นักกีฬาที่ ทุ่มเทกับการแข่งขันให้กับสมาคมหรือกับประเทศไทยมาโดยตลอดไปแข่งเอเชียนเกมส์เหตุผลหนึ่งก็เพื่อที่จะได้รับเงินอัดฉีดเป็นเงินรางวัลให้กับชีวิตเพราะว่านักกีฬาไทยในหลายๆประเภทเนี่ยการแข่งขันกีฬายังไม่มีอาชีพนะครับยังไม่มีเงินสนับสนุนมากพอหรือว่ายัง ไม่เท่ากับต่างประเทศในเรื่องของเงินเดือนรายได้ต่างๆก็ทำให้การแข่งขันมหกรรมต่างๆเนี่ยเป็นหนทางหนึ่งในการที่นักกีฬาจะได้ค่าตอบแทนในระดับที่เหมาะสมนะครับทีนี้ถ้านักกีฬาอย่างถ้าน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองก็จะได้อัดฉีดจากกองทุน2ล้านบาทนะครับส่วนกีฬาอื่นก็จะได้ตามเหรียญที่ตัวเองทำได้ครับอย่างที่บอกไปส่วนกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเมื่อ4ปีที่แล้วไทยเข้าชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้ ทีมชาติจีนนะครับไป ก็เลยทำให้ได้เหรียญเงินนะครับซึ่งเป็นการเข้าชิงชนะเลิศเอเชียนเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงก็ตั้งเป้าที่จะคว้าเหรียญให้ได้นะครับก็จะเป็นการได้รับอัดฉีดจากกองทุนด้วยนะครับก็หวังว่าน้องๆจะไปถึงเหรียญทองนะครับประวัติศาสตร์เอเชียนเกมเรายังไม่เคยได้เหรียญทองเลยสักครั้งหนึ่งก็อยากจะให้น้องได้เหรียญทองแล้วก็จะได้เงินอัดฉีดคนละ2ล้านบาทไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าเหรียญทองแรกในเอเชียนเกมจะทำให้เรามีความสุขไม่มากก็น้อยแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการคว้าเหรียญให้เยอะที่สุดของทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ที่ประเทศจีนครั้งนี้ครับพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ